มาว่าเงี้ย อ่าลงมาลงมานี่คุยกันก่อน เฮ้ เฮ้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 สู้กับทหารเหรอ เอ้ยเอาลงมา โอ้คุยกับทหารหน่อย เจ้าหน้าที่มาครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้
เก็บสวยนะนี่
เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่คุยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เอออย่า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 ใจเย็นใจเย็น ฮะ อ่านี่นุ สองแปดครับ
สองร้อยแปดสิบบูนทิวคือสี่เที่ยว สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ ครับ หัวหน้าจริก <laughs> ขุดได้ขุดสระได้สวยมาก โอ้หน้าดินลึกเถอะวะ
โอ้ยวันนี้ก็เสร็จแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย หน้าดินประมาณสองเมตรห้าสิบเลยนี่นี่
เออหน้าดินอย่างสวยอ่ะไม่มีดินเหนียวเลยนี่แต่จร สองไร่อ่ะ ไหนสองไร่
บ่อสองไร่เลยนะ อยู่อยู่ตรงนี้ทั้งปีบ่
แล้วความลึกไม่จำกัดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้จะลงชั้นสองบ่ <laughs> ลงชั้นสอง
แล้วจะเอาข้าวสองอีก
ฟันปีศาจครับ คันนี้ใหม่แกะกล่องป้ายแดงนะ หัวหน้าโจ้ยอัดจาระบีแบบ แลบเลยอ่ะ อัดจาระบีแบบแลบเลยอ่ะ สายโหดครับ อยู่กับหัวหน้าโจ้ยนี่สายโหด โหดมาก รถเพิ่งได้เข้าปีที่สองครับ อันนี้โครงการปลูกทุเรียนนะเนี่ย เนี่ยน้ำสปริงเกอร์ ทุเรียนครับ ทีนี้โซนอำเภอบ้านกรวดจะปลูกทุเรียนเยอะ
เออหมานี่ดีวะ
มาแล้วครับ รถ บริษัททั้งหมดเลยนะ แล้วก็ เขาจะสร้างขึ้นเองหมดเลยครับ แล้วก็สีก็ทำเองหมดเลย บริษัทประกอบเองหมดเลยครับ เป็นทีมงาน เรื่องแสงเคหกิจหรือว่าหัวหน้าจรอยครับโอ้ มาบืนกันหน่อยสิ <laughs> อ่ะเครื่องครับบอกว่าไม่ต้องใหญ่ครับ ร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้า ประมาณนี้ เขาบอกว่าถ้าเครื่องใหญ่มามันก็เปลืองน้ำมัน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ทำสีเอง ประกอบเอง ซื้อแต่หัวกับคัสซีมาครับ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าโจยขุดก่อน ว่าเขาใส่กี่ตักครับ เราไม่ได้มาสืบมาอะไรนะ <laughs> เรามาถ่ายคลิป เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันครับ โอ้ลมแรงมาก แบบอุ้มๆเลยครับฮิตาชิของเราครับ เอ้ยไม่ใช่ของเรืองแสงครับ <laughs> อ่าเราหายสงสัยแล้ว กระจกที่เขาหันออกเขาบอกว่า มันเหลี่ยมตาไหม <laughs> มันมันส่องตา ก็เลยหันออก ตามที่เขาคอมเมนต์มานะ <laughs> เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันแต่มันก็ไม่มีประโยชน์นะถ้าใส่แบบนี้มาครับเนี่ย กระจกแบบใส่แบบนี้มาไม่มีประโยชน์นะ <laughs> ไม่รู้จะส่องให้เทวดาหรือเปล่า โอ้ยดินสวยมากเลยครับหน้าดินเป็นหน้าดินนะ หน้าดินก็ประมาณ เฮ้ยน้ำซึมเล็กน้อย หน้าดินประมาณ สองเมตรนั่นแหละ โอ้ดินสวยค่อนข้างจะสวยนะ จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ บางคนก็บอกว่าขับฮิตาชิมันช้ามันไม่ใช่นะมันอยู่ที่คนขับ นี่เขาก็ใส่ดินประมาณนี้ครับ อ้าว ใส่อีกครับ เล็กน้อย อ่าดูกันดูกันครับโอเค ออกตัวแบบสบายๆครับ ถึงจะใส่เยอะ แต่อาการออกตัวของเขา แบบสบายๆไปเลย อะไรครับนะ อ๋อเทสักหน่อย อ๋อให้รถเทวะ
นั่นเนี่ยเออจะไปใจ
อ๋อไม่ต้องเทหรอกตา
อีลวกรถมัน
ฮะ
ลวกรถมา
ไม่รู้เลยตาไปถามเขาดู
ได้รถหรือใครคนทำ
อ่ะโจ้ย อ่าตาจะมาสั่งดินบ่ เอาสักกี่ร้อยเที่ยวตา
เออจะ
อ่าเรียกดีๆตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโบกโบกมือเดี๋ยวจับมือตานะเอ้ยมาเรียกก่อน <laughs> ตาเป็นทหารเก่าครับดูการใส่แต่งตัว ตาทหารเก่าไหมตา ชี้เลยมา
เก่า
อ๋อทหารเก่า อ่าเห็นไหมโบกลงมาลงมาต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 าคูคูหน่อยดิลงมาเจ้าหน้าที่มาว่าเงี้ย อ่าลงมาลงมานี่คุยกันก่อน เอ๊ะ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  สู้กับทหารเหรอ เอ้ยเอาลงมา โอ้คุยกับทหารหน่อย เจ้าหน้าที่มาครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้
เก็บสวยนะนี่
เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่คุยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เอออย่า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 ใจเย็นใจเย็น
เลือดตัวนี้ลุก ลุกรถดาว
ฮะ อ่านี่นุ สองแปดครับ คุณทิว
สองร้อยแปดสิบบูนทิวคือสี่เที่ยว
ตัวตาลึกๆอยู่
ตามมาสั่งดินครับ
มือมันละจ่าวก่อน
อันนี้มาตรฐานแล้วครับ สองร้อยแปดสิบบาท ถ้าดันพร้อมอีกสามสิบบาทก็เป็น สามร้อยครับ โอ้ตรงนี้ไหม แน่นมากเลยครับฮิตาชิ อันนี้บูมพิเศษนะ บูมอาร์มพิเศษยาว
โอ้
เดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่กัน จับเลยตา จับเลย เรียบร้อยครับโดนจับแล้วครับ
นี่เหมือนกันสังเกตได้ทุกอย่าง
อ่า
ไม่ได้ ทำไม่ได้
โอ้
แม้จากว่าเป็นวงเวียนตัวเอง
เจ้าหน้าที่มา บอกว่า อุ้ยอาตาลองตาลองทำแบบนี้ดิแบบทหารเก่าอาตาเอ้ยอือสุดยอด
อันนู้นเลยตอนศึกษาที่ลงเข้าไปจอยๆชื่ออะไร
เอ้ยปึ๊บ
ปั้งตีตีดังกว่าเพื่อนไอ้ฮัท
เออ อ่าตาตาลองลองลองแบบ แบบนี้ดิ
ไม่ได้
เออโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
แก่แล้ว ผมมีภูมิแป้ง ปูนุช นุชแต่
เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้าโจยโดนเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาจัดการเรียบร้อยแล้ว โดนไป
เดี๋ยวคนนี้เนี่ยละ
โดนไปสี่เที่ยวสองร้อยแปดสิบบาท
บ้านในตู้ด้วยในตู้
เฮ้ยครับ กองรถปานกองรถเด้งเหรอ
ตียงโปรเยเลย
หน้ารถไถนู้
เอ้ข้ารถข้าได้แต่ว่าไง
โอ้ยโอ้ยนี่รถปาน
อยู่อยู่กี่โมงเอาจากสี่โมงนะ
มาแล้วครับ
โมงก็ตายจะเป็น
สองคัน ข้างหลังจะเป็นเล็กจวดด้วยเนี่ย ขับ
เนี่ยยอด ยอดมันยอดเองจะหน่อย
ไหนนะ ยอดอีกบ่
เที่ยวกระล่อนแล้วเนาะ
เจ้าหน่อย
กระล่อนนะ
<laughs> อ๋อ อ่ะ ไม่ต้องมองหลังไม่ต้องเปิดกระจกครับแต่เออดูกระจกเอาดูกระจกเอา <laughs> ดูกระจกดูกระจก อ่านั่นแหละอ่าคนขับคนใหม่ยังไม่ชินครับแต่อันนี้คนเก่าแล้วแซม ไปสัมภาษณ์อะไรเนี่ยเนี่ย ไอ้เล็กสจวตนะเนี่ยเออ วิ่งเอ้ยมาจากคนหนึ่งครับเล็กสจวต เล็กสจวตไทยแลนด์ หรือพี่ได้กี่เที่ยวแล้ว สามบ่โอ้โหจะเที่ยงแล้วครับสามเที่ยว วิ่งไกลครับไปกลับประมาณ สิบแปดกิโลครับ เอ้ยสิบหกกิโล ถึงไหม อ๋อเหลืองอารามงามแท้ครับ <laughs> ขับโดยเล็กจวด โอ้ตักได้อุ้มมาก แล้วก็จ้วงทีเดียวเขาบอกว่าลงอีกหนึ่งชั้นน่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับมาเยี่ยมเยือนทีมงาน หัวหน้าโจยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ